จากความคิดเห็นของรายการต่างๆนะครับทางไทย พี บี เอส ก็มีความคิดเห็นของคุณผู้ชมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้เสนอแนะแล้วก็ติชมการทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพของผู้ประกาศนะครับการอ่านออกเสียงหรือการนำเสนอเนื้อหาข่าวโดยในวันนี้แหละครับทีมงานของเราได้ไปพบความคิดเห็นของคุณผู้ชมบนหน้าแฟนเพจของเปิดบ้านไทย พี บี เอส ครับที่ช่วยสร้างกำลังใจให้กับผู้ประกาศข่าวของเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ จากการสำรวจความคิดเห็นบนแฟนเพจรายการเปิดบ้านไทย พี บี เอส ทีมงานก็ได้พบกับความคิดเห็นที่มีคุณผู้ชมชื่นชมการใช้ภาษาของผู้ประกาศข่าวเข้ามานะครับ โดยเป็นความคิดเห็นจากคุณภัทรานุชบอกว่าชอบข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงของไทย พี บี เอส มากค่ะ เป็นการนำเสนอเนื้อหาความบันเทิงที่มีสาระและรู้สึกชื่นชมผู้ดำเนินรายการคุณ kanda yaemboonruang ที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องทั้งการควบกล้ำและการออกอักขระ ฟังแล้วรู้สึกสบายใจน่านำไปเป็นแบบอย่างค่ะ จากความคิดเห็นดังกล่าวเปิดบ้านไทย พี บี เอส จึงได้ไปพูดคุยกับคุณการดาถึงความรู้สึกที่ได้รับกำลังใจนี้และเราจะไปถามคุณการดากันนะครับว่าก่อนที่จะทำหน้าที่ประกาศข่าวหรือต้องดำเนินรายการผู้ประกาศต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ทุกวันเนี่ยก่อนจะเข้ารายการครึ่งชั่วโมง ก็จะมานั่งที่ตรงโต๊ะแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เพื่อเตรียมที่จะให้เขาจัดแสงหรือว่าเตรียมงานต่างๆ เราเองเนี่ยก็จะเตรียมเรื่องของบท จะต้องอ่านบทก่อนทุกครั้งไม่อ่านไม่ได้ เพราะว่า ด้วยข่าวบันเทิงของเรามันมีหลากหลายแนว บางครั้งก็มีประวัติศาสตร์ บางครั้งก็มีชื่อของคนเก่าๆโบราณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าชื่อสถานที่ต่างๆที่ค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ดูบทก่อน ก็จะจบแน่ๆหน้าจอนะคะ เพราะว่ารายการก็เป็นรายการสดด้วยดังนั้นเนี่ยต้องดูบทก่อนทุกครั้ง แล้วตัวเองเนี่ยจะมีเทคนิคของตัวเอง ก็คือว่าถ้าไปเจอคำไหนที่เป็นคำยากจะขีดขั้นเอาไว้ แล้วก็ขีดเน้น หรือว่าคำไหนที่เป็นคำที่เป็นรอเรือติดกันเยอะๆ หรือว่าเป็นคำที่เป็นรอเรือแล้วก็รอลิงแล้วก็รอเรือคำแบบนี้ก็มีเหมือนกัน เราก็จะมีการเน้น จะเน้นเสียงของตัวเองขีดเส้นเอาไว้ตลอด เพราะว่าเวลาเราอ่านปุ๊บเนี่ยเส้นเหล่านี้จะเป็นเส้นที่ดึงสายตา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจดจำได้ แล้วก็จะช่วยให้การออกเสียงเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยผิดพลาดเท่าไหร่อะค่ะ
ท่วงท่าระหว่างการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการยกแขนย่อขานะคะ หรือว่าท่าทางการฟาดฟันต่างๆเนี่ยทั้งหมดนะคะล้วนเป็น
ข้อดีของการอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าจอของโต๊ะข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง เราทำข่าวเองใช่ไหมคะพอเราทำข่าวเองเนี่ยข่าวที่เราอ่านก็เป็นข่าวที่เราเขียนเอง ดังนั้นนี่แหละคือความความต้องบอกว่าข้อดี เพราะว่าเราเห็นบทของเราก่อนตั้งแต่เราเขียน แล้วเราก็มาทบทวนอีกครั้งนะคะในขณะที่การไปทำข่าวแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่ามีการหาข้อมูลแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้เรื่องของคำที่เป็นคำยากนะคะหรือว่าคำบางคำที่คนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เราเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ยิน ค่ะต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีคุณผู้ชมคือชื่นชมมาเรื่องของการใช้ภาษานะคะการออกเสียงต่างๆ เพราะว่าคือพอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราพยายามจะทำนะคะพยายามที่จะให้ความใส่ใจ แล้วมีคนเห็น
ท่านผู้